สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนุกในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะนักเรียน เราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องการเขียนค่าของเลขโดดแต่ละหลัก นักเรียนดูหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักก่อนนะคะ ตัวอย่าง นักเรียนดูในหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยค่ะ เราจะเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยจะมีทั้งหมด 3 เม็ด เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เลข 3 ในหลักสิบมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 เม็ด เราก็ใส่ไปเลยค่ะ 5 ในหลักสิบ ต่อไปเราไปดูที่หลักร้อย 1 2 3 4 ในหลักร้อยเรานับได้ 4 เม็ด เราก็ใส่ไปเลยนะคะ เลข 4 ดังนั้นเราเขียนจำนวนได้เท่ากับ 453 ค่ะ จำนวน 453 มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้ ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 3 ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 50 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 400 วันนี้นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องของการเขียนค่าของเลขโดดในแต่ละหลักหรือยังคะ ง่ายไหมคะนักเรียน เราเป็นการทบทวนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ และต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในข้อ 2 ค่ะ ต่อจากหน้าที่แล้ว เขียนค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลัก มีข้อ 1 อ่านว่า 235 2 อยู่ในหลักอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 2 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ มีค่าเท่ากับ 200 นั่นเอง ต่อไปเลข 3 อยู่ในหลัก 10 ค่ะ มีค่าเท่ากับ 30 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 5 ง่ายไหมคะนักเรียน ถ้าง่าย นักเรียนลองทำเองในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 แล้วก็ข้อที่ 9 นะคะ ในข้อที่ 6 ข้อที่ 7 แล้วก็ข้อ 8 แล้วก็ข้อ 9 นะคะ ง่ายมากเลย เพราะมีตัวเลขมาให้ด้วย ให้นักเรียนเติมให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ พอจะทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เป็นการเรียนการสอนแบบง่ายๆนะคะ เพิ่มเติมจากครั้งที่แล้ว ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนกลับไปดูคลิปที่ 1 ได้นะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน แล้วจะเจอกับคุณครูในวิชาคณิตศาสตร์ในคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย
พวกเราชาวโรงเรียนขันเงินต่างมาด้วยความมั่นใจแดงสดใส โรงเรียนที่มีคุณธรรมเชิดชูล้ำเรื่องภูมิปัญญาแหล่งศึกษา พัฒนาวิชาการ ลูกเหลืองแดงร่วมแรงร่วมใจมีวินัยรักษาหลักคีเกียรติศักดิ์ศรีเรามีด้วยใจกล้าหาญ รักกีฬายิ่งกว่าสิ่งใดคนที่ใช้มีความชำนาญร่วมประสานผลงานด้วยใจมัน ลูกเหลืองแดงจิตใจเข้มแข็งแรงกล้า รอล้อมปัญญา ก้าวหน้าอย่างไม่ไหวหวั่น เจ้าคุณเจ้า ผู้ก่อเกิดโรงเรียนนั้น พระคุณท่านสร้างทุกคนให้เป็นคนดี พวกเราชาวโรงเรียนขันเงินต่างเดินทางรอยพ่อสุขใจหนอ เหนือความเพียงพอไม่มี คุณธรรมนำส่งชีวิตให้ความฝันเป็นจริงด้วยดีช่วยชีวิตนี้ไม่ลืมโรงเรียนขันเงิน ลูกเหลืองแดงจิตใจเข้มแข็งแรงกล้า รอล้อมปัญญา หน้าอย่างไม่ไหวหวั่น เจ้าคุณเจ้า ลูกพ่อจากโรงเรียนนั้น รักคุณสร้างทุกคนให้เป็นคนดี พวกเราชาวโรงเรียนขันเงิน ต่างเดินทางลอยคอสุขใดหนอเหนือความเพียงพอไม่มี คุณธรรมนำส่งชีวิตให้ความฝันเป็นจริงด้วยดีช่วยชีวิตไม่ลืมโรงเรียนขันเงิน ช่วยชีวิตไม่ลืมโรงเรียนขันเงิน